มองกล้อง
มองกล้อง
นี่มองมองนี่มองนี่ อ่ามองนี่
หมาชื่ออะไร
หมาชื่อทองแดง
ขี่สนุกไหม
หนูพ่อก่อนว่าหมาชื่อทองแดง
หมาชื่อขี่สนุกไหมทารา ขี่ก๊อกก๊อกขี่ก๊อกก๊อก นี่
เราจะไปเอามาม่า
อยากขี่อีกไหม
อ่าไปไหมก็ได้เดินตามมาม้าไปเลย
อยากขี่อีกไหมอยากขี่เหรอ
อ่า
เอาอีกเปล่า
จะไม่เอามา
อ่าอ่า
ไหนบอกว่าป้าก่อนเอาอีกเหรอทา
ม่า
เอาอีกเปล่าอ่ามาม้าป๊าป๊าถามว่าเอาอีกเปล่าก็ได้เดินไปเลย
รา นั่งอีกไหม ขี่อีกไหม
เราจะไปเอามาม่า
อ่า
บอกก่อนสิเอาอีกขี่อีกไหม
ขี่เปล่าก็ได้เดินหามาม้า
อ่าไปไปไปต่อครับไปไปพร้อมมีเซนกันได้ไป
อ่าป้า
อ่า บายบาย